สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่สะพานจุฬาลงกรณ์จังหวัดราชบุรีนะครับ ครับ พาทุกท่านนะครับ มาดูขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ขบวนรถขวัญใจมหาชนชาวใต้นะ 171 นะครับ เส้นทางกรุงเทพสุไหงโกลก กำลังจะผ่านนะครับ สะพานจุฬาลงกรณ์นะ มาด้วยฮิตาชินะครับ 4506โอ้โห สุดยอด มาแบบนิ่มๆเลยนะ ก็ช่วงนี้เขาก็กำลังมีการซ่อมสะพานนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วต่ำนะ โอ้ยสุดยอดจริงครับ มันฟินจริงๆฮะ เป็นมุมที่สวยงามมากนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ตู้สุดท้ายครับ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่นะสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ สะพานรถไฟที่ข้ามแม่น้ำแม่กลองนะ ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะ ใครมาราชบุรีนะครับ สามารถที่จะแวะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ